บทที่ 26 มีคนดีใจก็ต้องมีคนทุกข์ใจ ขณะที่เหล่าโจกำลังยินดีปรีดาอยู่นั้น เจ้าเจวียกลับวิตกกังวลเธออยู่ในห้องทำงานโดยลำพังเดินไปมาอย่างไม่เป็นสุข สัปดาห์ที่แล้ว เธอส่งเพลงติดไฟง่ายระเบิดง่ายให้เจ้าอิงเก๋อ เดิมทีคิดว่าทันทีที่ส่งเพลงไปคนแซ่เจ้าเหมือนกันอย่างเจ้าอิงเก๋อจะเซ็นสัญญากับสตาร์ไลท์เดี๋ยวนั้น ทว่าผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วทางฝั่งเจ้าอิงเก๋อก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร นั่นทำให้เจ้าเจวียยิ่งกังวล ไม่เป็นแบบนั้นหรอกมั้งถึงจะไม่ใช่มืออาชีพในวงการ เจ้าเจวียก็ฟังออกว่าติดไฟง่ายระเบิดง่ายเป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่ง ตอนที่เธอฟังครั้งแรกโสตประสาทก็ถูกพันธนาการไว้จนแน่น หลังจากนั้นก็ฟังอีกหลายครั้งอารมณ์ของเพลงนี้ยิ่งสลักลึกในความทรงจำฉะนั้นเจ้าเจวียจึงคิดว่า ด้วยคุณภาพของเพลงนี้ก็น่าจะเพียงพอให้เจ้าอิงเก๋อประทับใจได้ กระนั้นแล้วการที่ทางเจ้าอิงเก๋อยังไม่ตอบกลับมาสักที พานให้เจ้าเจวียเริ่มพิจารณาถึงผลได้ผลเสียแล้ว หรือว่าเจ้าอิงเก๋อจะเซ็นสัญญากับบริษัทอื่นไปแล้ว ขณะที่กำลังกังวลอยู่นั้น โทรศัพท์มือถือของเจ้าเจวียก็ดังขึ้น เป็นสายของเจ้าอิงเก๋อที่เธอกำลังนึกถึงโทรมาพอดี โทรมาปฏิเสธฉันเหรอ เจ้าเจวียขมวดคิ้วกดรับโทรศัพท์ ปลายสายโทรศัพท์เสียงของเจ้าอิงเก๋อดังขึ้นน้ำเสียงแน่วแน่ ฉันตกลงเซ็นสัญญากับสตาร์ไลท์ขอโทษด้วยค่ะที่ทำให้คุณรอนาน เจ้าเจเวียชะงักไป ไม่ได้ปฏิเสธหรอกเหรอ ไม่นานเธอก็ตั้งสติได้รู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง เห็นที่ในการประชันของ3บริษัทใหญ่เป็นสตาร์ไลท์ที่คว้าชัยชนะไปอีกครั้ง ไม่เป็นไรค่ะ น้ำเสียงของเธอผ่อนคลายลง ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนถึงจะตัดสินใจพวกเรารอได้ แล้วคุณคิดว่าจะเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ดี ฉันว่างตลอดค่ะ เจ้าอิงเก๋อเอ่ยอย่างจริงจัง ว่ากันตามสัญญาฉบับนั้นที่คุณเสนอมาแต่ว่าเพลงติดไฟง่ายระเบิดง่ายจะต้องเป็นเพลงแรกของฉันที่ปล่อยออกไป หวังว่าบริษัทจะช่วยฉันโปรโมทอย่างเต็มที่ เรื่องนั้นแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าเจวียยิ้มเอ่ยพวกเราเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับผลสัมฤทธิ์ถ้าคุณว่างก็เข้าบริษัทมาเซ็นสัญญาได้ช่วงบ่ายค่ะ เจ้าเจวียไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด ไม่มีปัญหาค่ะ เจ้าอิงเก๋อตอบตกลงทันทีขบคิดชั่วครู่ก่อนจะเสริมว่า เพลงติดไฟง่ายระเบิดง่ายฉันฟังครั้งแรกก็ชอบเลยเพลงนี้เหมาะกับฉันมาก ได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เพลงจริงๆด้วย ฉันก็ว่าเพลงคุณภาพสูงของหลินเยียนอย่างติดไฟง่ายระเบิดง่ายจะปล่อยให้หลุดมือไปได้ยังไงกัน งั้นคุณก็เตรียมตัวออกเดินทางเถอะ ในตอนนั้นเจ้าเจวียก็อารมณ์ดีขึ้นมา ความกระฉับกระเฉงเฉียบขาดกลับมาอีกครั้ง ฉันจะให้คนไปรับคุณข้างล่างสัญญาจะร่างเสร็จก่อนที่คุณจะมาถึง ปลายสายตอบไม่มีปัญหา หลังจากวางสายโทรศัพท์เจ้าเจวียก็เบาใจลงในที่สุด เธอนั่งลงบนเก้าอี้หมายจะพักผ่อนสักหน่อย ผลคือยังไม่ทันนั่งจนเก้าอี้อุ่นด้านนอกก็มีคนเคาะประตู เข้ามา พี่เจ้า คนที่เข้ามาก็คือผู้จัดการชายในสังกัดของเจ้าเจวีย แต่ในยามนี้สีหน้าของผู้จัดการคนนี้แลดูตื่นเต้น ทางฉีโจโทรมาบอกว่าจะเชิญเจียงขุยไปร้องเพลงโปรโมทหนังเรื่องมังกรมัจฉาเริงระบำ เจียงขุย เจ้าเจวียชะงักไป ผู้จัดการคนนี้อธิบายว่า เป็นเด็กใหม่ในความดูแลของผมครับก่อนหน้านี้เธอถูกอาจารย์เซียนอวีเลือกมาให้ร้องซาวด์แทร็ก ที่เซียนอวีแต่งขึ้นมาให้หนังเรื่องมังกรมัจฉาเริงระบำของฉีโจโดยเฉพาะ วันนี้เพลงนี้ปล่อยออกไปออนไลน์เสียงตอบรับในอินเทอร์เน็ตไม่เลวเลย ทางฉีโจเลยให้เธอไปช่วยร้องเพลงโปรโมทหนังในฐานะนักร้อง หลินเยียนอีกแล้ว เจ้าเจวียถึงนึกขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้หลินเยียนเคยขอเด็กใหม่ บอกว่าจะอัดเพลงก่อนหน้านี้เหล่าโจก็บอกว่าหลินเยียนทำออเดอร์ของฉีโจสำเร็จ ท่าทางจะเป็นซาวด์แทร็กเพลงนี้ เพลงชื่ออะไรเหรอ เจ้าเจวียเปิดโปรแกรมเล่นเพลง อีกฝ่ายตอบว่าชื่อปลายักษ์ครับ เจ้าเจวียพยักหน้าพิมพ์ลงไปว่าชื่อปลายักษ์3 คำฉุกคิดได้ว่ามีบางอย่างแปลกพิกลจึงรีบแก้คำเป็นปลายักษ์ก็หาเพลงเจอแล้ว จากนั้นเธอจึงสวมหูฟังฟังเพลงนี้รอบหนึ่ง เมื่อฟังจบก็เงียบงันไปนานพอดู ผู้จัดการเอ่ยเตือนอย่างอดไม่ไหวพี่เจ้า เจ้าเจวียได้สติกลับมายิ้มขื่นพูดว่า ก่อนหน้านี้หลินเยียนบอกจะอัดเพลงฉันก็ยังไม่วางใจเลยให้ข้อมูลของเด็กใหม่ไปกองหนึ่ง ตอนนี้คาดไม่ถึงเลยจริงๆว่าเขาจะถึงกับอัดเพลงที่ดีอย่างปลายักษ์ได้ เรื่องนี้ไม่มีใครคาดถึงหรอกครับ ผู้จัดการยิ้มเป็นเชิงว่าเข้าใจจากนั้นก็พูดว่า นอกจากทางฉีโจวแล้วเมื่อกี้ยังมีแบรนด์ของบริษัทที่ร่วมงานระยะยาวกับบริษัทพวกเราอีกหลายที่ บอกว่าอยากเชิญเจียงขุยไปร่วมกิจกรรมของพวกเขา แถมบอกว่าอยากให้เธอร้องเพลงปลายักษ์ผมเลยจะมาขอคำแนะนำจากพี่ศักดิ์หน่อยครับว่าจะทำยังไงดี หมายความว่า เจ้าเจวียเงยหน้าขึ้นเจียงขุยดังแล้ว ผู้จัดการพยักหน้าพูดอย่างตื่นเต้นระคนทอดถอนใจ ตั้งแต่ที่มีคำเชิญจากหลายแบรนด์เยอะแยะขนาดนี้เจียงขุยดังแล้วจริงๆครับ ไม่อย่างนั้นใครจะไปจำชื่อเด็กใหม่ตัวเล็กๆอย่างเธอได้ เธอได้อานิสงส์จากอาจารย์เซียนอวีพอดี ผลลัพธ์ไม่ได้ไปกว่าซุนเย่าหัวที่เดบิวต์ในฐานะอันดับหนึ่งในชาติเพลงใหม่เลย เจ้าเจวียเป็นหัวหน้าผู้จัดการ หัวหน้าผู้จัดการคอยควบคุมดูแลงานผู้จัดการของบริษัท ปกติแล้วไม่มีศิลปินภายใต้ความดูแล หากได้เจ้าเจวียดูแลด้วยตนเองก็จะต้องเป็นตัวท็อปหรือไม่ก็เด็กใหม่ที่เจ้าเจวียถูกอกถูกใจ และภายใต้การดูแลของเจ้าเจวียก็มีผู้จัดการตัวเล็กๆอีกหลายคน ผู้จัดการตัวเล็กๆเหล่านี้โดยทั่วไปจะดูแลเด็กใหม่ จุดเริ่มต้นของเด็กใหม่นั้นลำบากยากเย็น ดังนั้นชีวิตของผู้จัดการตัวเล็กๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ง่าย เพราะฉะนั้น ผู้จัดการตัวเล็กๆแต่ละคนก็ล้วนเฝ้าคอยให้เด็กใหม่ที่ดูแลนั้นโด่งดัง เพราะเมื่อเด็กใหม่ที่ตนดูแลโด่งดังแล้วผู้จัดการถึงจะได้เงินตามไปด้วย ดี เจ้าเจวียลุกพรวดขึ้นมา วันนี้เป็นวันมงคลคู่ เริ่มจากเจ้าอิงเก๋อเซ็นสัญญากับบริษัท ตามมาด้วยเด็กใหม่ตัวเล็กๆในสังกัดของเธอโด่งดังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวถึงกับข้ามขั้นฤดูกาลศิลปินหน้าใหม่แล้วโด่งดังได้ด้วยวิธีนี้เชียว อีกทั้ง เรื่องดีทั้งสองเรื่องนี้ล้วนเป็นเพราะหลินเยียน เด็กคนนี้เป็นดาวนำโชคของเธอจริงๆให้แผนกประชาสัมพันธ์จัดการเดี๋ยวนี้เลย มีเด็กใหม่ดังแล้วบริษัทก็ต้องดันสักตั้ง ถ้าโอกาสแบบนี้ยังคว้าไว้ไม่ได้สตาร์ไลท์คงไม่ได้เป็นหนึ่งในสามบริษัทใหญ่ของบลูสตาร์แล้ว ทำเป็นอ้างว่าขอคำแนะนำไปอย่างนั้นแหละ ที่ผู้จัดการคนตรงหน้านี้มาหาตนจุดประสงค์ที่แท้จริงก็คงจะอยากให้เจียงขุยได้รับการสนับสนุนในด้านนี้จากบริษัท แต่ว่าเจ้าเจวียก็จะไม่พูดออกไปทุกคนล้วนแต่ทำเพื่อศิลปินของตัวเองทั้งนั้นทำเช่นนี้ก็พอเข้าใจได้ เข้าใจแล้ว เมื่อเป้าหมายบรรลุผลรอยยิ้มของผู้จัดการก็สดใสขึ้นมาขอบคุณครับพี่เจ้า อีกอย่าง เจ้าเจเวียพูด เจียงขุยจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับตารางงานของฉีโจวก่อน ปลายักษ์เป็นผลงานที่ฉีโจวจ่ายเงินสั่งทำพวกเราต้องบริการถึงที่สุด ไม่งั้นอาจมีผลกระทบถึงชื่อเสียงของบริษัทฉันยังว่าต่อไปจะมีออเดอร์จากทางฉีโจวมาอีก ไม่มีปัญหาครับ ผู้จัดการรับปากเป็นมั่นเหมาะ ทันใดนั้นเจ้าเจวียพูดขึ้นมาอย่างรำคาญใจ ที่จริงตอนนี้ฉันเริ่มเสียดายที่ปล่อยหลินเยียนไปแล้วให้เขาอยู่ที่แผนกศิลปินก็ได้แผนกเราออกจะใหญ่จะดูแลเขาไม่ได้เชียวเหรอ ไม่เห็นต้องให้เจ้าแก่โจรุ่ยหมิงนั่นเอาเปรียบเขาเลย ผู้จัดการ เรื่องระหว่างหัวหน้าเขาไม่ควรแทรกแซง แต่เจ้าเจวียก็แดกดันเพียงประโยคสองประโยค ถ้าเธอเก็บนักแต่งเพลงที่มีศักยภาพสูงมากขนาดนี้ไว้ที่แผนกศิลปินไม่ยอมปล่อยไป น่ากลัวว่าเหล่าโจคงรีบไปฟ้องบอสแน่นอน เซียนอวี ผู้จัดการคนนี้หัวใจกระตุกวูบลอบขบคิด คนนี้ดูเหมือนจะเป็นขาใหญ่คนใหม่ในแผนกประพันธ์เพลงสินะเริ่มจากทำให้ซุนเย่าหัวไต่ขึ้นหัวตารางในชาติเพลงใหม่จากนั้นก็ทำให้เจียงขุยซึ่งอยู่ในสังกัดของตนโด่งดังเข้ามาทำงานได้แค่2 เดือนเองก็ปั้นเด็กใหม่ให้ดังได้2 คนแล้ว